ลุ้นกันครับผม หาบนี้จะได้จากโล ไปลุ้นไปลุ้นกันครับ อ่ะลุ้นลุ้นลุ้น จะได้กิโลหาบนี่นะครับ
ร้อยโลติดใจใช่เอ้ย จะนี่จะ
นี่ข้างเดียวห้าสิบเอ็ด
เดี๋ยวเดี๋ยวก็มาเกี่ยงหาน้องส่งกัน มึงเบิ่งหนอนในเด้อแม่พี่ห้าง
แม่มาเลี้ยงมาเลย แยกเพื่อ
เขกที่สองครับ
น้องยกได้ยังบอก กูอยู่บอกฮะ เฮ้ยแม่จะใส่เก็บยังขึ้นมากหรอกไม่เห็นเบียดเลย สวยสุด
เท่าไหร่จ๊ะ ห้าสิบ
ห้าสิบ
เป็นหนึ่งร้อยหนึ่ง
ร้อยหนึ่งโล
ๆร้อยหนึ่งหักออก
หักออกห้า
เอามายุกกันหนู ยุกมายุกลงกัน
เดี๋ยวน้ำหนักสุทธิ
เกือบร้อย
เก้าสิบ เก้าสิบหก เก้าสิบหกกิโล อ่าล้มคักล้มเนี่ย เออ <laughs> ฟังนี่กับฟังนี่ <laughs> แน่นเปี้ย เออ เออ นางก่อนนางก่อน เออเหมือนแล้วไปอ่ะ
ขาดแล้ว
เออ เออ
ยานหมดอ่ะเด้
โอ้ ก่อไปก่อไป <laughs> โอ้ย มันล้มอย่างกระดอกกระเดี่ยวะ
โอ้ ไอ้สมแดงใจ
เอาสำพังเงียบสำพังมันเงียบ เอาหลายๆเด้อหาบเนี่ย
โอ้ย ขาดไปเตี้ยจอดเสียวหัวไปจอด กูย่อให้เอาไรกันย่อ เอาเอา โอ้ยตัดแต่ก่อนนะครับเรียนนี่เลย หลายวะ
เดี๋ยวอีกหน่อยหนึง ทุเรียนกระเป๋า เอา เอาคนละหัวนางร้อง เออ เป็นไง ยึกยักยึกยักเบิ่งลม เออ
เอาไปก่อน เอาลง